กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาที่อ้างตัวเป็นแพทย์ทำงานคลินิกเสริมความงาม สืบเนื่องจากกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนขอให้ทำการตรวจสอบที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว ซึ่งคลินิกดังกล่าวมีการเปิดให้บริการรับฉีดวิตามินผิวฟิลเลอร์โบท็อกซ์ให้กับประชาชนทั่วไป โดยสงสัยว่าคลินิกดังกล่าวใช้บุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์มาทำการตรวจรักษาประชาชนและเปิดดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจนทราบว่าสถานพยาบาลดังกล่าวชื่อยองชางคลินิกเวชกรรมและไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลแต่อย่างใดและยังมีบุคคลแสดงตนแอบอ้างเป็นนายแพทย์ให้บริการฉีดรักษาเสริมความงามให้แก่ประชาชนทั่วไปจริง เจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันนำหมายค้นศาลอาญาเข้าทำการตรวจค้นที่ยองชางคลินิกเวชกรรมซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร โดยขณะเข้าทำการตรวจสอบพบว่าคลินิกดังกล่าวได้เปิดให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปตามปกติและมีประชาชนที่รอรับบริการอยู่หลายราย และพบนายพิมพ์ลพัฒน์อายุ สามสิบสาม ปีแสดงตัวเป็นแพทย์ทำการตรวจรักษาและกำลังฉีดยาเข้าบริเวณใบหน้าให้กับผู้รับบริการ โดยจากการตรวจสอบพบแพทย์ผู้ทำการรักษาไม่ใช่แพทย์และไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จับกุมตัวนายพิมพ์ลพัฒน์พร้อมกับตรวจยึดยาที่มีทะเบียน สิบเก้า รายการยาที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยา ห้า รายการเครื่องมือแพทย์ สิบหก รายการเวชระเบียนประชาชนที่มารักษาและเอกสารอื่นๆรวม สี่สิบห้า รายการ โดยที่นายพิมพ์ลพัฒน์รับว่าตนไม่ใช่แพทย์ไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญอย่างแพทย์ผู้มีวิชาชีพแต่อย่างใดเรียนจบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีสาขานิเทศศาสตร์และอาศัยประสบการณ์ที่เคยทำงานในคลินิกเสริมความงามในตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์จึงพอมีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์ประกอบกับมีความสนใจในด้านศัลยกรรมเสริมความงาม และเห็นช่องทางว่ามีรายได้ดีจึงเริ่มรับงานโดยแอบอ้างตัวเป็นแพทย์เฉพาะทางรับฉีดวิตามินผิวฟิลเลอร์โบท็อกซ์และรับงานรักษาในคลินิกกรณีคลินิกนัดหมายลูกค้าให้ โดยได้ทำมาแล้วประมาณ ห้า ปีมีรายได้เดือนละ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทสำหรับที่ยองชางคลินิกเวชกรรมได้เริ่มเข้ามาทำงานได้ประมาณ สอง เดือน